สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้พอดีผม เจอพระองค์หนึ่งที่อยู่ในตลับในบ้านนะครับ พระสมเด็จนะฮะ เนื้อสวยมากๆเลยนะครับ ผมก็เลยแกะออกจากตลับมานะครับ แล้วก็เอามาถ่ายรูปนะฮะเก็บไว้นะครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายแล้วก็ จะได้ชมไปพร้อมเพื่อนๆด้วยนะครับเนี่ย ขนาดองค์พระก็ประมาณสักเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับเพื่อน เนี่ยนะความยาวก็สัก สามเซนครึ่งนะครับ ส่วนใต้ฐานกว้างก็ประมาณสัก สองจุดสาม เซนนะครับ เนื้อมีความสวยมากๆเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าพิมพ์อะไรนะครับ เดี๋ยว เหมือนจะเป็นหูบายศรีแล้วก็เป็นอกนูนขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ ชอบตรงที่เนื้อนะครับ มีความแบบ สวยมากๆเลยนะ เนี่ยนะครับ เพื่อนลองดูนะฮะ เนี่ยนะครับ อยู่ในตลับนี้มาหลายสิบปีนะผม ว่านะ ก็ไม่ได้เคยแกะออกมานะครับนี่ครั้งแรกเหมือนกันนะ ก็กะว่าไหนๆก็เปิดแล้วก็เลยมา ถ่ายชมไปพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ เนี่ยสวยงามมากๆเลยนะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับ นี่ด้านหลังก็มีคราบๆนะฮะ แบบนี้เนาะ เนี่ยนะครับ นี่ มีรอยขูดขูดเหมือนแผ่นกระดาษด้วยเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคงต้องหาข้อมูลต่อนะครับด้านข้างนะครับนี่ด้านข้าง เอาอันนี้ออกก่อนนะครับเกะกะ อ่า เนี่ยครับเพื่อนๆโอเคแสงไม่ชัด อ่าเนี่ยนะครับ ด้านข้างนะครับเพื่อน อืมด้านข้างนะครับ เดี๋ยวมองไปด้วยกันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะฮะ พิมพ์สวยดีฮะชัดคมลึกเลยนะฮะ พระองค์ท่านนั่งอยู่บนฐานสามชั้นนะครับหัวเข่านี่โค้งนะฮะเห็นไหมฮะ ก็มีความเนี่ยชัดลึกมากเลยครับตามซอกเนี่ยจะขึ้นแบบ เนี่ยนะ น่าจะเรียกว่าแบบฟองเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้นะมีความแบบ หดหดแตกแตกลานลานนิดหน่อยนะฮะ เนี่ย พระก็คงจะหลายปีแล้วล่ะนะผมว่า แต่ไม่มีอะไรบอกก็เลยยังไม่รู้ว่าสร้างที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ก็ต้องค้นหากันต่อไปนะครับสนุกดีนะครับบางทีเราก็จะได้แบบ สืบค้นไปเรื่อยๆนะครับว่า ตรงพิมพ์ไหนอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ ใช้อ่า หาไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะ ด้านบนนะครับ มันดูด้านข้างนะครับเดี๋ยวยังให้ดูด้านข้างอ่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมลองแบบที่เขาใช้กล้องซิว่ามันจะเห็นหรือเปล่า ใช้ไม่เป็นด้วยนะฮะ อ่า เนี่ยนะฮะ เนี่ยเห็นเนื้อไหมฮะ สวยงามมากๆนะครับ เนี่ยนะฮะ เห็นแล้วแบบชอบมากๆเลยนะครับ ก็เลยเอามาถ่ายเก็บไว้นะครับเป็นฟอง เป็นปุดๆขึ้นมาจากเนื้อแบบเยอะมากนะครับ เนี่ยนะครับมันดู นะ นะครับ คือทั้งองค์เลยนะครับ เนี่ย ดูครับตรงเศียรพระดูนะฮะ ขึ้นแบบโอ้โหผมแบบ ชอบมากนะ ก็เลยเอามาถ่ายไว้ให้เพื่อนดูนิดนึงนะครับ แต่กล้องผมเนี่ยไม่อาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่หมดนะครับเนี่ยนะ เป็นเหมือนแคลเซียมหรืออะไรเงี้ยผมไม่แน่ใจนะฮะเรียก แต่มันเป็นการปุดขึ้นมานะของมวลสารนี่แหละ นะครับ ถ้าลงกล้องแล้วจะเห็นแบบ สวยมากๆนะครับเนี่ยนะ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวไงก็ ถ้าเพื่อนๆทราบอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับว่าพิมพ์ทรงแบบนี้เนี่ยเป็นของที่ไหนอะไรยังไงนะครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับ โอเคครับวันนี้บ้านสวนลุงติ่งก็ลาไปก่อนนะครับเพื่อน สวัสดีครับ